บอมไม่กินแล้วเบียร์
ตอนนี้มา เที่ยวหมู่บ้านวิลล่าเขาใหญ่เนาะค่ะเนาะ มีสระว่ายน้ำ
แม่เสียขืน ใส่อันนี้ดีกว่าว่า
บอมไปหาใส่เตี๋ยวบอลเหรอเตี๋ยวบอลนั่งเรืออยู่
เอามันคือบอกว่าให้กูเหรอ
น่าเที่ยว
เอาแม่เสือบอลให้แน่ เสือบอลมา
ไปไปบอกไม่เลยไปเอา
โอ้ยตาย
ไปไปน้ำไปเอา
อ๋อ อยากได้ของ
อันไหนอามเสือบอลเอออันนั้นเสือบอลน้ำบอลหลายๆหน่อย ไม่ น้อง
โอ้ย บีบ
ไม่มีน้ำกอง
มันบ่มี
เขาไม่ได้แม่กองอันนี้กองนมนมกอง
ยางก็เป็นน้ำนม
โอ้ย บ่มีนม เป็นสาวอยู่บ่มีนมเนาะเออ
ฮะขอผู้ใดขอนม
เอาน้ำป่าบ่ของป้าหลาย
มันไม่ผู้ใดให้ดอก
เบิ่งเบิ่ง
นอกจากเงิน
ทุกมื้อนี่ก็เสีย
เบิ่งเจ้าว่ามันเราบ่อายอะโลด
อายบ่มา มีแต่นมกัน
มันบ่มีนี่เลย
บ่บ่ถอดมันเห็นหัวนม
เอ้ยซั่นนะ แต่อยากหัวเนาะ เอาไปเฮ็ดนี่เฮ็ดมันเปียก
เสียในมันเนาะ
จักหน่อยมันก็แกงเกงออกต้น
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวรอบิกินี่ก็นำมาสิถอดกางเกง โอ้ ถามมันเลย
โอ้เฮ็ดแล้วแม่มันเขาก็ไปนั่งไงเต้าไง
มีอยู่ มีอยู่
มองห้ามปล่อยห้ามดีห้ามจับนะกอดตัวเองไว้ กอดอย่างเงี้ย
ว้าว
พอเห็นเขานั่งแบบนี้ตัวนี่แม่เขานั่ง
สุดยอดเลยค่ะ น่าเที่ยวมาก สิมาก็มาได้เด้อ น่าเที่ยวมาก